สวัสดีตอนเช้าจ้า พบกันคือเก่านะคะ กับกบน้อยจ้า วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำบุญนะคะ ในการทำบุญก็จะมีคนอิจฉา การทำบุญก็จะมีคนอิจฉานะ ก็จะมีคนอิจฉานะ พูดถึงนะในการทำบุญนะ บางทีเราทำกับข้าวใส่บาตรเนี้ย ก็คนก็จะอยากจะรู้ว่าเรามีทำกับข้าวอะไร ก็จะดูนะ ก็จะดูแต่ละอย่าง บางทีทำสังฆทานก็อยากจะเปิดกล่องสังฆทานเราดูว่ามีอะไรมั่ง เขาอยากจะรู้ว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็จะคิดราคาว่าประมาณเท่าไหร่ เขาจะดูว่าเราใส่อะไรมั่ง อย่างนี้ไง ในการทำบุญนะ บางทีอะนะ เป็นอย่างนี้นะ ใส่กล่องใส่อะไรใส่เรียบร้อยแล้วแหละ คนก็อยากเปิดดู ขอดูหน่อยได้ไหม เราอยากจะดูว่ามีอะไรมั่ง ในการทำบุญเราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ไป ไม่ต้องไปอยากดูของเขาหรอกนะใช่ไหมล่ะ ในการใส่บาตรก็เหมือนกัน เขาจะใส่กับข้าวอะไรก็เรื่องของเขาพูดถึงอะนะ บางคนก็ชอบเอาไปเปรียบเทียบ ของฉันดีกว่าเธอ อย่างงู้นอย่างนี้กับข้าวฉันดีกว่าเธอ กับข้าวฉันเยอะกว่าเธอ บางคนก็เป็นนะ แต่ว่าไม่พูดออกมาไง <laughs> บางคนก็เป็นแต่ว่าไม่พูดออกมาเฉยๆนะบางคนนะมันเป็นแบบนี้บางคนก็อยากจะรู้ว่าทำกับข้าวตัวเองทำไม่เป็นก็อยากรู้อยากเห็น บางคนก็เป็นบางคนก็ไปคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็มีหลายแบบนะคนเราอะนะอันนี้ก็พูดถึงในการทำบุญนะคะ ในการทำบุญสังฆทานก็แล้ว แต่ก็อยากจะรู้ว่ามีอะไรมั่งนะก็ทีนี้ก็จะมาตีราคาแล้วทีนี้ราคาจะคิดแล้วราคาใส่ของประเภทนี้จำนวนเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คิดไงบางคนก็คิดว่าใส่ไม่ดีอย่างนั้นก็ว่าจน ใส่ดีหน่อยก็อิจฉาก็หาว่ารวยอีกนะเดี๋ยวนี้ค่อยเบื่อหน่ายนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ค่อยเวลาทำบุญนะบางทีค่อยก็นึกเบื่อหน่ายเหมือนกันนะบางทีอะนะค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคนค่อยนะเป็นคนจังซี่นะใครจะทำอะไรอะไรก็นั่นไปเถอะใช่ไหมล่ะเอ้ยอย่างว่าแหละ วันนี้ตื่นไม่เช้านะ วันนี้ตื่น8 โมงเช้านะคะ วันนี้ตื่นสายจ้ะ เพราะว่าฝนตกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันลงไปซื้อของไม่ได้จ้ะ ฝนมันตก ไม่อยากจะถือร่มนะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่อยากจะถือร่ม เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะซักผ้าก่อน เดี๋ยวซักผ้าแล้วทีนี้ก็ซักผ้าเสร็จก็จะลงไปซื้อกับข้าวซื้อของใช้ในบ้านนี่แหละ วันนี้มีของที่จะซื้อนะเยอะเลยนะวันนี้นะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย มีแต่ซื้อซื้อซื้อ ทุกวันทุกวันก็ใช้แต่เงินแล้วพี่น้องเอ้ย ปากก็ต้องกินใช่ไหมล่ะ ปากท้องก็ต้องกิน ของก็ต้องใช้สอยไม่รู้อะไรต่ออะไรแล้วพี่น้อง มันไม่ซื้อมันเป็นไปไม่ได้เนาะถ้าอยู่บ้านนอกก็ยังว่าประหยัดนะ อยู่บ้านนอกบางทีปลูกผักปลูกอะไรกินเองใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปซื้อเขาบางทีกับข้าวก็ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะไม่ได้ไปซื้อทุกวันทุกวันเอาค่อยอยู่เมืองบ้านนอกแต่สมัยแต่ก่อนนะค่อยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลยที่บ้านนะ มีปลาร้าก็กินแต่ปลาร้านั่นแหละ ผักก็หาเอาตามรั้ว สมัยแต่ก่อนนะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอก สมัยแต่ก่อนพ่อแม่ค่อยอ่ะ <coughs> เดือนหนึ่งใช้เงินแค่100เดียวอ่ะ สมัยแต่ก่อนน่ะพ่อแม่มีลูกสี่ห้าคนเงิน100เดียวอ่ะเลี้ยงลูกกินได้ทั้งครอบครัว กินได้เดือนหนึ่งอ่ะเราเงิน100เดียวอ่ะนะสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนมีเงิน1,500 1,500ถึง3,000เนี่ย คนสมัยแต่ก่อนบ้านนอกแล้วก็ถือว่ารวยแล้วนะมีคนมีเงิน3,000 5,000นะเนี่ย โอ้ถ้ามีเงินหมื่นสองหมื่นเนี่ยโอ้โหยิ่งรวยไปใหญ่แล้วสมัยแต่ก่อนนะ สมัยแต่ก่อนก็ซื้อที่กันก็ซื้อ3,000 1,500ก็ซื้อกันอย่างนี้เป็นที่ที่เป็น10ไร่ก็ขายกันนะสมัยแต่ก่อนนะซื้อ3,000เนี่ยได้เป็นสิบสิบไร่แล้วพี่น้อง <coughs> สมัยแต่ก่อนนะก็อยากกลับหวนกลับไปสมัยแต่ก่อนเอาเงินสมัยนี้นะหวนกลับไปใช้สมัยแต่ก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงที่ก็ยังแพงเลยพี่น้อง ที่งานหนึ่งก็ยังแพงเลย ที่งานเดียว300,000นะคิดดู <coughs> อยู่บ้านนอกนะ ที่งานหนึ่ง300,000นะละไร่หนึ่งอะตกกี่เป็นล้านนะละไร่หนึ่งอะไร่หนึ่งก็ล้านกว่าแล้วนะไร่หนึ่งอะใช่ไหมล่ะละล้านหนึ่งอะละล้านกว่าไร่หนึ่งอะเอาเขางานหนึ่งก็300,000แล้วอะงานหนึ่งแล้วสี่งานอะสี่งานก็สามสี่มันก็ล้านกว่านะสิคะใช่ไหมล่ะที่ก็ไม่ใช่ว่าที่อะไร เอาไปทำอะไรได้ล่ะที่แพงๆอ่ะเอาไปทำนาก็ไม่พอได้กินเอาไปทำไร่ก็ไม่พอได้กินหรอกยังจะมาขายแพงอีกเนาะ พูดถึงบ้านนอกนะที่เดี๋ยวนี้แพง แต่ที่มันทำอะไรไม่ได้หรอกจ้ะมันเป็นที่ป่าที่นาอย่างนี้นะ มันอยู่ไกลถนนนะ <coughs> ขายแพงโพดดอก ขายแพงโพดค่อยก็ไม่เอาเราค่อยไม่อยากได้ดอก ค่อยอยู่คอนโดดีกว่า <laughs> พูดถึงถ้าจะเอาจริงๆนะไปซื้อบ้านสำเร็จรูปดีกว่าพี่น้องนะพูดถึงอะนะ ถ้าจะไปอยู่บ้านนอกอะนะไปหาอยู่แถว ค่อยนึกๆอยู่นะค่อยนึกนึกนึกเฉยๆนะยังไม่อยากไปอันนึกอะนะนึกเฉยๆอะนะ จะเป็นภาคใต้หรือจะเป็นภาคเหนือภาคเหนือก็ซื้อสำเร็จรูปก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะซื้อสำเร็จรูปอะนะ <coughs> บ้านสองชั้นก็ไม่กี่ล้านหรอกนะบ้านสองชั้นน่ะใช่ไหมล่ะ อยู่ติดตัวเมืองพูดถึงในใจก็อยากจะไปอยู่เชียงใหม่นะพูดถึงอะนะเพราะว่ามานั่งเครื่องมันสบายพี่น้อง นั่งเครื่องจากฮ่องกงไปลงเชียงใหม่ไปเลยเออมันสะดวกสบายนะพูดถึงอะนะ ถ้าว่าจะไปอยู่นะเลือกว่าเชียงใหม่ ก็ว่ากะเดี๋ยวสักรอให้ ไอ้โรคระบาดเนี่ยมันผ่านไปก่อนแล้วค่อยจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ค่อยจะไปดูที่ดูบ้านด้วยดูเผื่อไว้จ้ะเพราะว่า มีคนฮ่องกงนะเขาไปอยู่เชียงใหม่ มีคนฮ่องกงนะไม่รู้จักหรอก คนเดียวฮ่องกงเนี่ยเขาทำ YouTube เนี่ยเขาไป ไม่ได้เขามีเมียคนไทยบางคนก็มีเมียคนไทยบางคนก็ไม่มีเมียคนไทยหรอก บางคนก็เป็นคนฮ่องกงนี่แหละ เขาถ่ายมาให้ดูเขาบอกว่าเขาอยู่เชียงใหม่ บ้านก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ซื้อบ้านสำเร็จรูปแล้วก็อยู่ในตัวเมือง นะเรามีที่กินที่เที่ยวอะไรสารพัดแล้วมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติ มันดีกว่าอยู่กรุงเทพนะพูดถึงอะนะ ใช่ไหมล่ะมันมีที่เที่ยวมันมีตลาด ซื้อกินมันก็ซื้อกินก็ไม่แพงแล้วก็ขายชาวบ้านก็ขายกันจะไป หาไปเที่ยวไปอะไรก็สะดวกสบายนะพูดถึงอะนะไปอยู่เชียงใหม่นะพี่น้องค่อยนึกนะค่อยนึกนะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกมานั่งเครื่องสะดวกสบายจ้ะเพราะว่าต่อเดียว เรานั่งเครื่องจากฮ่องกงมันมีสายการบินจากฮ่องกงเนี่ย ไปลงที่เชียงใหม่นะมันสะดวกสบายไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเรากลับเราก็นั่งจากเชียงใหม่มาฮ่องกง เนี่ยมันสะดวกเนี่ยไม่ต้อง มันคือมันไม่ต้องไปลงที่กรุงเทพไงใช่ไหมล่ะแล้วข้อคิดของค่อยก็คิดแบบรอบคอบแล้วนะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าบ้านคอนโดบ้านซื้อบ้านที่คอนโดคอนโดก็แพงละ10 กว่าล้านขึ้นไปอะนะคอนโด ถูกก็หน่อยก็มีคอนโดไม่กี่ล้านก็มีแต่ว่า มันอยู่ไกลมันไม่สะดวกสบายเราต้องมีรถเองนะพูดถึงที่กรุงเทพอะนะ เราต้องนั่งแท็กซี่ไม่งั้นก็มีรถของตัวเองนะทีนี้มันจะสร้างความลำบากนะค่อยว่า แต่ว่าไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่มันก็สะดวกสบายใช่ไหมล่ะ ถึง ในการขับรถเราไม่มีรถเราซื้อรถก็ได้ใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ซื้อรถก็ได้แล้วทีนี้เรา ขับมันไม่เหมือนกรุงเทพไงกรุงเทพมันซอกแซกไงแต่เชียงใหม่เราก็มันเป็นที่บ้านนอกอย่างเงี้ยมันก็ขับง่ายดีอยู่นะค่อยขับรถเป็นแต่ว่าค่อยไม่มีใบขับขี่สมัยแต่ก่อนค่อยอยู่กรุงเทพนะค่อยก็ขับรถนั่นแหละ บางทีขโมยขับเอารถนั่นน่ะขโมยขับไปเที่ยวขับไปเรียนมั่ง <laughs> ไม่มีใบขับขี่กะว่าจะไปทำใบขับขี่พอดีมาฮ่องกงก่อน กะว่าจะไปทำใบขับขี่นะ ทีนี้ก็เลยมาฮ่องกงก่อนจ้าก็เลยไม่ได้ทำใบขับขี่มาฮ่องกงก็ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ไปทำใบขับขี่เพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ย ทำใบขับขี่ยากมากเลยนะยากสุดๆนะ ใบขับขี่เนี่ยมันออกเขาออกให้ยากนะที่ฮ่องกงนะ ไอ้รถเนี่ยซื้อง่ายอยู่แต่ไอ้ใบขับขี่เนี่ยยากมากนะ บางคนไปสอบแล้วสอบอีก 3-4 รอบก็ยังไม่ได้เลยพี่น้อง นะมันเป็นอย่างนี้ <laughs> กะว่าถ้าไปอยู่เมืองไทยก็จะไปสอบ ใบขับขี่แล้วเพราะว่า ก็ขับเป็นอยู่นะพอเป็นอยู่นะแต่ว่าขับไม่แข็งหรอกค่อย อยู่เมืองไทยก็ค่อยก็เริ่มขับรถเป็นนะคือก็ขับไปไหนมาไหนได้นะ ขับพอถนนนั่นๆเราก็ค่อยก็เป็นคนที่ขับกำลังหัดขับได้นะขับเป็นนะก็ขับได้นะ ขับไปไหนก็ได้นะพูดถึงนะ ก็มือใหม่นั่นแหละแต่ว่านานแล้วไม่ได้ขับนะ ตั้งแต่มาอยู่ฮ่องกงไม่ได้ขับรถหรอกจ้า พูดถึงอะนะถ้าว่าจะไปอยู่เมืองไทยก็ค่อยนึกอยู่ว่า เชียงใหม่ค่อยว่าเชียงใหม่ดีนะค่อยว่านะ ในการนั่งเครื่องนี่มันสะดวกสบายไงเนี่ยมันนั่งจากฮ่องกงไปลงเชียงใหม่เลย เวลาเราจะกลับมันก็สะดวกสบายไงพี่น้องใช่ไหมล่ะมันเป็นแบบนี้นะพูดถึงแต่ว่าที่เชียงใหม่เราไม่มีญาติพี่น้องแค่นั้นเองที่เชียงใหม่ ถ้าเกิดแล้วเรามีญาติพี่น้องก็ยังค่อยยังชั่วเนาะคิดว่านะ มันจะมีปัญหาบางทีเรากลับเนี่ยบ้านก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ ใครจะมาขึ้นมาบ้านทำอะไรบ้านเราหรือว่าจะขโมยอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ไง แต่ว่าอยู่เนี่ยก็อยากชอบจะเชียงใหม่นี่แหละนะพูดถึงอะนะแต่ว่า มันไม่มีญาติแค่นั้นเอง ถึงเราจะอยู่กรุงเทพแล้วก็พอ ญาติอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวอาจจะมาหาเราจะมาพักบ้านเราอะไรเงี้ยบางคนเขาทำงานกรุงเทพก็ให้เขาพักบ้านเราอะไรเงี้ยก็นึกถึงอะนะพูดถึงอะนะ ก็ให้เราพักก็ให้เขานะพักบ้านเราก็อาศัยเขาดูแลบ้านด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเขาทำงานกรุงเทพนะ ญาติพี่น้องบางคนนะพูดถึงก็พออาศัยก็อาศัยได้แค่นี้แหละจ้ะใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปอยู่เชียงใหม่เนี่ย เราอาจจะอาศัยใครไม่ได้ไม่มีญาติพี่น้องพูดถึงอะนะ <coughs> ก็พูดพูดไปงั้นแหละ <laughs> คงไม่ได้ไปหรอกค่อยค่อยนึกของค่อยไปอย่างนั้นแหละ <coughs> คงไม่ได้ไปไหนหรอกจ้าคงจะอยู่ที่ฮ่องกงนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก จะไปก็แก่แล้วแก่แล้วจะไปทำอะไรเนาะแก่แล้วว่าเกษียณนะ ที่เรียกว่าเกษียณนะกลับไปอยู่เมืองไทยกลับไปทำไมเนาะก็แก่แล้ว โอ้แก่แล้วจะใช้เงินสักเท่าไหร่เชียว ประหยัดประหยัดเอาแล้วพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า